หญิงลี ศรีจุมพลนะครับเข้าชี้แจงกับตำรวจนะครับหลังจากที่มีภาพถ่ายเธอคู่กับผู้บริหารของบริษัทยูฟันนะครับโดยยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับขณะที่ต้นสังกัดเองก็เตรียมที่จะแจ้งความดำเนินคดีครับ นางสาวธิดารัตน์ศรีจุมพลหรือว่าหญิงลีนะครับศิลปินลูกทุ่งชื่อดังเดินทางเข้าพบพลตำรวจโทสุวิระทรงเมตตาครับผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและชุดคลี่คลายคดียูฟันที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.ครับเพื่อชี้แจงกรณีที่ปรากฏภาพหญิงลีถ่ายคู่กับผู้บริหารบริษัทยูฟันและก็มีการเผยแพร่ภาพดังกล่าวในโซเชียลมีเดียเพื่อให้ประชาชนหลงเชื่อลงทุนนะครับ โดยหญิงลีชี้แจงว่าไม่ได้เป็นสมาชิกหรือหุ้นส่วนใดๆรวมทั้งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัทยูฟันซึ่งงานดังกล่าวได้รับการว่าจ้างให้ไปร้องเพลงเหมือนงานจ้างทั่วๆไปและเป็นธรรมเนียมครับที่ต้องถ่ายรูปร่วมกับผู้จัดงานพร้อมกับยืนยันนะครับว่าขออย่านำรูปดังกล่าวไปทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับบริษัท ขณะที่ทนายความของหญิงลีครับเปิดเผยว่ากรณีนี้เข้าข่ายละเมิดสิทธินักแสดงที่มีการแสวงหาผลประโยชน์อื่นแอบแฝงนะครับโดยเตรียมที่จะแจ้งความดำเนินคดีต่อไปนะครับ ขณะเดียวกันครับก่อนหน้านี้พลตำรวจโทสุวิระได้มีการนำตำรวจบุกค้นที่ตั้งบริษัทเครือข่ายธุรกิจยูฟันย่านงามวงวานนะครับหลังพบมีความเชื่อมโยงกับนายอาทิตย์ปานแก้วผู้ต้องหารายสำคัญในคดีนี้ซึ่งยังหลบหนีการจับกุมอยู่จากการตรวจสอบเชิงลึกก็พบว่าสถานที่ดังกล่าวนั้นเป็นที่ตั้งของบริษัทเครือข่ายยูฟัน 3 บริษัทซึ่งมีทุนจดทะเบียนสูงถึงกว่า 1,000 ล้านบาทครับ